ลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าเกิดมีคนหัวใจหยุดเต้นกระทันหันอยู่ตรงหน้าเราเลยจะทำยังไง โอ้โห ทุกวินาทีนี่มีค่ามากนะครับ ในสถานการณ์แบบนาทีต่อนาทีแบบนี้เนี่ย สิ่งเดียวเลยที่จะชี้เป็นชี้ตายได้ก็คือการมีแผนที่ชัดเจน ที่ทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอะไรทันที เลยเจ้าคู่มือช่วยชีวิตที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลย ว่า Playbook ที่ทีมแพทย์ใช้กู้ชีวิตคนจริง ๆ เนี่ย หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ทำอะไรกันบ้าง เอาละครับ และนี่เลยครับ หน้าตาของคู่มือที่เราพูดถึงกัน มันก็คือแผนภูมิอันนี้นี่เอง ชื่อทางการของมันคือ Adult Cardiac Arrest Algorithm ครับ มองเผินๆอาจจะดูซับซ้อนนะ แต่จริงๆ แล้วมันคือแผนที่นำทางที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะบอกทีมแพทย์ว่าต้องทำอะไรบ้างในทุกๆ ขั้นตอนของการช่วยชีวิต โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ นี่คือขั้นตอนแรกสุดที่ขาดไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ป่วยก็ตาม เห็นไหมครับ 2 อย่างแรกที่ต้องทำเสมอเลยก็คือ 1. เริ่มปั๊มหัวใจ หรือที่เราเรียกกันว่า CPR ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ 2 คือติดเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าหรือ defibrillator เตรียมไว้เลย ทีนี้พอพูดถึง CPR เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงแค่การกดหน้าอกใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะ CPR ที่มีคุณภาพสูงเนี่ยมันคือศิลปะที่ต้องใช้ทั้งความแม่นยำและพละกำลังเลยล่ะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะตั้งแต่การกดให้ลึกพอ เร็วพอ แล้วก็ต้องปล่อยให้หน้าอกมันคืนตัวสุดด้วยนะ เพราะว่าทุกรายละเอียดพวกนี้แหละครับที่เป็นตัวตัดสินเลยว่าเลือดจะไปเลี้ยงสมองได้มากพอหรือเปล่า มันสำคัญขนาดนั้นเลย แล้วเลขมหัศจรรย์ในกระบวนการนี้ก็คือเลข 2 ครับ คือทุกอย่างจะถูกทำเป็นรอบๆ รอบละ 2 นาที ไม่ว่าจะเป็นการปั๊มหัวใจ การให้ยา หรือการประเมินผล ทุกอย่างจะถูกจับเวลาในกรอบ 2 นาทีนี้แหละครับ โอเค พอเราทำ CPR ไปแล้วก็ติดเครื่องกระตุกหัวใจเรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้ก็จะมาถึงทางแยกที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับคำถามที่จะกำหนดทุกอย่างหลังจากนี้เลยก็คือ คลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยในตอนนี้เนี่ย มันช็อกได้หรือช็อกไม่ได้กันแน่ แล้วช็อกได้กับช็อกไม่ได้มันต่างกันยังไงเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ลองนึกถึงคอมพิวเตอร์ดู ภาวะที่ช็อกได้เนี่ยมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ที่โปรแกรมรวนไปหมดจนเครื่องแฮงก์อะครับ เราก็ต้องกดปุ่มรีเซ็ตแรงๆ หรือที่เรียกว่าช็อคไฟฟ้า เพื่อให้มันเริ่มต้นใหม่ แต่ภาวะที่ช็อกไม่ได้เนี่ย มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้เสียบปลั๊กเลย คือมันไม่มีกระแสไฟฟ้าให้รีเซ็ตตั้งแต่แรกนั่นเอง พอรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นแบบช็อกได้หรือช็อกไม่ได้ การรักษาก็จะแยกออกเป็น 2 เส้นทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เรามาดูกันทีละเส้นทางดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่เส้นทางแรกก่อนเลยเนี่ย นี่คือสำหรับเคสที่ช็อกไฟฟ้าได้ครับ คือหัวใจยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่นะ แต่สัญญาณมันกำลังวุ่นวาย สับสนอลหม่านไปหมด จนบีบตัวส่งเลือดไม่ได้ กระบวนการของเส้นทางนี้จะเป็นลูปที่ชัดเจนมากครับ คือช็อก แล้วก็ปั๊มหัวใจต่อทันทีเลย 2 นาที พอครบ 2 นาทีปุ๊บ ก็หยุดเพื่อวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจใหม่ ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็วนลูปเดิมครับ ช็อค ปั๊ม วิเคราะห์ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วระหว่างที่เราวนลูปปั๊มหัวใจอยู่นี่แหละครับ ทีมแพทย์ก็จะเริ่มให้ยาตัวสำคัญตัวแรกนั่นก็คือเอพิเนฟรินครับ เจ้ายาตัวนี้เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็น booster คือเข้าไปกระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงขึ้น แล้วก็ช่วยให้หัวใจมีแรงกลับมาเต้นได้อีกครั้ง แต่ถ้าช็อกไปแล้ว ให้เอพิเนฟรินไปแล้ว หัวใจก็ยังรวนอยู่ดีนี่ ทีนี้แหละครับ ทีมแพทย์จะมีไพ่ใบต่อไป ก็คือยาในกลุ่มต้านการเต้นผิดจังหวะ ยาพวกนี้จะเข้าไปช่วย จัดระเบียบคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่กำลังสับสนวุ่นวาย ให้มันกลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่ง เอาล่ะ จบไปแล้วสำหรับเส้นทางแรก ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างดีกว่า ในกรณีที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจมันเป็นแบบช็อกไม่ได้ล่ะ จะทำยังไง จะเห็นว่าวงจรของเส้นทางนี้จะต่างออกไปเลยนะครับ เพราะหัวใจมันไม่มีไฟฟ้าให้รีเซ็ตใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเส้นทางนี้ก็คือการทำ CPR คุณภาพสูงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ให้ยาเอพิเนฟรินโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะไม่มีการช็อกไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลยในลูปนี้ ทีนี้ครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเส้นทางที่ 1 หรือ 2 ในขณะที่ทีมกำลังปั๊มหัวใจให้ยากันอย่างเข้มข้นเนี่ย มันมีอีกภารกิจหนึ่งที่ต้องทำไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือการสวมบทเป็นนักสืบครับ เพื่อค้นหาให้เจอว่าอะไร คือต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี้ทำไมหัวใจถึงหยุดเต้น และนี่คือบัญชีผู้ต้องสงสัยที่ทีมแพทย์จะไล่เช็คกันครับ เขาจะเรียกกันติดปากว่า H&Ts มันเป็นเหมือน checklist ที่รวบรวมสาเหตุหลักๆ ที่อาจจะแก้ไขได้ อย่างเช่น ภาวะขาดออกซิเจน ภาวะเลือดเป็นกรด หรือมีลิ่มเลือดไปอุดตัน เพราะถ้าเราหาสาเหตุเจอแล้วแก้ได้ตรงจุด มันอาจจะพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้เลยนะครับ โอเค เราเห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว ทั้งการปั๊มหัวใจ การช็อคไฟฟ้า การให้ยา การหาสาเหตุ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้คืออะไร เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ย มันสำเร็จแล้ว คำตอบก็คือคำ4ตัวอักษรนี้ครับ ROSC ROSC มันย่อมาจาก Return of Spontaneous Circulation แปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ การที่หัวใจกลับมาเต้นได้เองอีกครั้ง จนเราสามารถคลำชีพจรของผู้ป่วยเจอได้ นี่แหละครับ คือเป้าหมายที่ทีมแพทย์ทุกคนพยายามไปให้ถึง ดังนั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดนะครับ กระบวนการนี้มันก็คือการแข่งขันกับเวลาดีๆ นี้เอง ที่ทุกๆ คนในทีมต้องทำงานประสานกันอย่างไม่มีที่ติ เพื่อเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือการฟื้นฟูการไหลเวียนเลือด และมอบโอกาสครั้งที่ 2 ของชีวิตให้กับผู้ป่วยคนนั้น สุดท้ายเนี้ยมันก็น่าคิดต่อนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าที่เทคโนโลยีทางการแพทย์มันพัฒนาไปไกลกว่านี้อีก เจ้าคู่มือช่วยชีวิตเล่มนี้ หน้าตาของมันจะเปลี่ยนไปไหม เราอาจจะมี AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจได้แม่นยำขึ้น หรืออาจจะมีเครื่องมือใหม่ๆ ที่ทำให้การช่วยชีวิตมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีก นั่นก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องคอยติดตามกันต่อไปครับ